สวัสดีค่ะ พบกันอีกแล้วค่ะ วันนี้มาเปิดแบ่งปัน วัตถุมงคลหลวงพ่อกวย วัดโฆสิตาราม จังหวัดชัยนาท มีดปากกานะคะ มีดปากการาคา หนึ่งพันแปดร้อย บาทค่ะ ที่วัดหมดแล้วนะคะ มีดปากกา หนึ่งพันแปดร้อย บาทค่ะ แล้วก็สร้อยกระดูกค่ะ สร้อยกระดูกหกร้อยบาทค่ะ สร้อยกระดูกหกร้อยบาท มีดปากกา หนึ่งพันแปดร้อย บาทค่ะ สนใจรายการไหนแอดไลน์มาสอบถามได้นะคะ ศูนย์ แปด เจ็ด สาม เจ็ด หนึ่ง สี่ สอง เก้า หก ค่ะ ฝากกดติดตามไว้ด้วยนะคะ เผื่อรอบหน้ามีวัตถุมงคลมาแบ่งปันอีกค่ะ ขอบคุณมากค่ะ